เราไปดูภายในเต็นท์กันนะครับ แล้วก็ นี่ฮะ มีทีวีให้ มีแอร์นะครับ โหดีทีเดียวเลย แล้วเราสามารถตื่นเช้ามาแล้ว เห็นวิวได้เลยครับ โหดีมากครับ ราคาเต็นท์ถ้าเสาร์อาทิตย์ ศุกร์เสาร์ราคาจะอยู่ที่ 1,200 นะครับ แล้วก็ถ้าวันธรรมดาราคาจะอยู่ที่ 900 ต่อคืนนะครับ เพื่อนๆสนใจนะครับ The Hill at เขาค้อนะฮะ อยู่บ้านหนองแม่นา เนี่ย ผมชอบมากเลย ได้มาพักผ่อน แล้วมาเจอที่ถูกใจด้วยนะฮะ เราตื่นเช้ามานะครับ นี่ฮะวิวหน้าเต็นท์โอ้สุดยอดฟินจริง ดีจริงครับ วิวจริง วิวสวยจริง ถึงที่พักแล้วนะครับ The Hill Resort บ้านหนองแม่นานะครับ คือผมจองเต็นท์ไว้ 1 เต็นท์แบบถูกใจผมครับมากครับโอ้สุดยอด วิวบรรยากาศดีหมดนะฮะ ก็ เพื่อนๆที่สนใจมาพักนะครับ ลอง search ดู ใน Facebook ก็ได้นะครับ พิมพ์ว่าที่พักเขาค้อนะฮะแล้วก็เข้าไปดูที่The Hill at เขาค้อนะครับแล้วก็ search ดู ผมก็ search มาจากใน Facebook นะครับ พิมพ์ว่าที่พักเขาค้อ ผมมาแล้วฮะเห็นบรรยากาศเห็นวิว สวยสุดยอดครับ โดนมากเลยโดนถูกใจมากเหมาะสำหรับพักผ่อนเพราะที่นี่มันจะออกมาจาก ตัวเขาค้อ ประมาณ 10 กว่ากิโลนะครับแล้วก็ แถวนี้จะไม่มีตลาดแต่จะเป็นที่พักที่แบบสงบ ผมก็เลย รีวิวให้เพื่อนๆ ที่ชอบแบบมาพักผ่อนจริงๆ มาปลดปล่อยนะครับมา slow life รีวิวผมก็เลยรีวิวให้เพื่อนๆดูเผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับ ผมมาพักหลายที่แล้วที่เขาค้อแต่ว่าที่นี่โดนมากครับ สุดยอดบรรยากาศวิว ทุกอย่างครบครับ ทางนู้นก็เขาครับ ทางนี้ก็เขา ทางนี้ก็เขาครับ บ้านเราครับเพชรบูรณ์ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะฮะ ต่อไปจะมารีวิวห้องพักนะครับ บ้านพักอันนี้เป็นบ้านแฝดเป็น หลังเดียวเนี่ยมีเขาแบ่งเป็นสองฝั่งสองห้องนะครับ ตัวนี้ก็วิวสวยครับ อันนี้เป็นข้างหน้าห้อง เข้าไปดูข้างในครับ นี่ฮะเขาจะกั้นมีมูลี่กั้นเป็น คือจะเหมารวมเป็นหลังเดียวกันก็ได้ แล้วก็อ้าว เด็กเล่นเกม ไม่เปิดแอร์เดียว
เล่นเกม
นี่ครับมีแอร์มี
โอ้
Wi-Fi
แค่นี้ก็หนาวแล้ว
ชัวร์ๆมาดูห้องน้ำครับ ห้องน้ำสะอาด สวย มีผ้าขนหนูให้ นี่ในห้องน้ำนะฮะ อ่างล้างหน้า ว่าแล้วเสียงมันอยู่ไหนนี่ครับ ครับตอนนี้ก็5 โมงแล้ว เราก็จะจัดการบาร์บีคิว
นั่นบ่ได้
นี่เขาบอกว่า มีเตาให้มีถ่านให้นะครับถ่าน ให้ไม่อั้น ไม่คิดตังค์เพิ่มครับ นี่เราก็ บาร์บีคิวก่อน
ถ้วยเดียว ทำงานแล้วทำงาน
น้ำตกว่ะมี พริกป่นหอมผักชีมาด้วย แล้วก็เป็นน้ำตกครับน้ำตกแล้ว กุ้งก็ยังเป็นกุ้งอยู่ แม่หั่น น้ำเยิ้มๆครับ
น้ำเหนียวนะ เดี๋ยวเก็บเป็นน้ำเอง
โอ้โหกำลังดีเลยนะ กำลังนุ่มเลยนะเนี่ย เดี๋ยวจะชิมครับ
ตก
นุ่ม
ตกข้าวเหนียวแม่บอกว่า จะเสร็จแล้ว
สุดยอด แต่กุ้งที่ไปซื้อเมื่อวานสดมากๆเลยนะ ได้แล้ว เหลืองอลาม อุ้ยร้อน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 เดี๋ยว
อยากไปสไลเดอร์
นี่คือบรรยากาศตอน
ไปหาร้านมาเดินจากตรงนี้
หัวค่ำของ The Hill นะครับ ตอนนี้เราก็ปาร์ตี้บาร์บีคิวกันอยู่
ตอนหลังเลย ไปแล้วเวลาปวดที่เดินก็ไปเที่ยวก็เดิน
นี่ไงบาร์บีคิว ฮะ ไม่จำเป็นต้องมีไม้
เราไม่ได้
อันนี้ บรรยากาศตอนประมาณ เกือบ1 ทุ่มนะครับ เราก็ ปาร์ตี้กันใต้แสงตะเกียง มากับลูกชายสุดหล่อ
มันให้น้ำจิ้มแท้เลย ขายดิบขายดีของมันนะ
โอ้ยเดี๋ยว
น้ำจิ้มมันเข้มข้นดี ประมาณน้ำจิ้มไม้ขาหมู ขนมทอดขาหมู
ครับขณะนี้เวลา ประมาณ อีก15 นาที6 โมงเช้านะครับ มาถ่าย วิวตอนเช้าให้ดูนะฮะ รอดูหมอกตอนเช้าอยู่ นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าตอน ที่หน้าเต็นท์ ตื่นมาก็เจอ แบบนี้เลยครับ ครับตอนนี้เวลาประมาณ6 โมงเช้า เราก็ อากาศดีนะครับที่ The Hill Resort The Hill at เขาค้อนะครับเป็นรีสอร์ท ธรรมชาติ มากๆครับแล้วก็ อากาศดีครับ ไม่วุ่นวาย มันจะอยู่บนเขาที่ บ้านหนองแม่นานะครับ ให้ดู วิวสวยมากครับ ตอนนี้อากาศเย็นดีนะครับ ลมพัดเย็นเลย
น่าจะเป็นพริก ก็เกินไปหลัง
ลงเดินได้ไหมดูได้ไหม
ไหวใช่ไหม
ครับเดี๋ยวนี้ก็9 โมงแล้วฮะก็ เตรียมตัว ไป ทุ่งกังหันลมต่อนะครับก็จะไปกิน อาหารเช้าก่อน แล้วจะ มาดูกันครับว่ามีอะไรกินบ้างนะฮะ เขามีอาหารเช้าให้มีกาแฟให้นะครับมีอะไรบ้างเอ่ย
เนี่ยค่ะมีนิดนิดหน่อยหน่อยๆค่ะ
นี่คุณป้า
ปึ๊บ
เจ้าของรีสอร์ทนะครับ
ค่ะ อื
เดี๋ยวดูอาหารเช้า
อาหารเช้า
อะไร
ก็มีข้าวต้ม
มีข้าวต้ม
มีไส้กรอกมีขนมปัง มีกาแฟ
มีกาแฟนะครับ
มีผลไม้นิดหน่อย
นี่เป็นข้าวต้มนะครับ
ๆค่ะ <laughs> เป็นไงบ้างเมื่อคืนนี้พักแล้ว
แบบฝันดี
แล้วก็มีผลไม้นะครับนี่ผมมาปกติก็มีเยอะนะครับผมมาสายแล้ว
ก็เหมือนเดิม <laughs> ค่ะ
มัวแต่ถ่ายรูป แล้วก็มีกาแฟนะครับ
ไข่อะไรดีคะไข่ดาวสุก นอนเต็นท์ก็สบายดีเนาะใครนอนเต็นท์เนอะเออ แต่ตอนที่คืนมีแขกมาพักกันเนาะคน
ข้าวต้มครับ
อ่า ค่ะเขาหลงทางด้วยอ่ะ
เหมือนกันหนูก็หลง ก็คืออ้อมไหม
ร้อยไร่นั่นน่ะของเขาอะ ปลูกกาแฟค่ะ ของเรานิดเดียว
นี่คุณป้านะครับอัธยาศัยดีมากแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ว่า บริการดีครับชอบประทับใจครับ
โอ้ดีใจ
นี่ก็จะมาชิมอาหารเช้านะครับ
เหมาให้อีกลูก
ค่ะ ที่หมดแล้วมั้งคะ
ยิวเหมาให้อีกลูก
อยู่ขนมปังอีก
ขนมปังแล้วคะ
ไม่เอาฮะ
แล้วคะ
กินข้าวเหรอ
เอ้ยกินกาแฟเอ้ยเดี๋ยวค่อยกินข้าวก่อน
ให้นะคะ เชิญทานเลยค่ะ
อาหารเช้านะครับก็ข้าวต้มง่ายๆแล้วก็
ไม่ไม่
จะมี
ดี
กระดูกหมูแล้วก็ กระเทียมเจียวหอมเลยครับ แล้วก็มี
สูตร
ไข่ดาว ต่อไปก็ ไข่ดาวครับ
ไม่รู้ตักอีกเลยนะ
ขึ้นมาเลย
เอาอีกไหม
ข้าวอีกไหมลูก
อ๋อไม่โทรไปตาม น้ำเจอเขาไหม โมง 8 โมงกว่ายังโทรตามนะ
อะไร ฮะ คืออะไร
ลองกินดิ
มีสับปะรดกับสตรอเบอรี่
ชาขนมปังกินได้นะ ชาขนมปังกินได้
ใส่พริกไทยหน่อย
พี่ทำอะไรกินอยู่ตอนเช้า
ไม่เชื่อเหมือนกันก็ลืม
จี้ว่ะ
ลงไปข้างล่างกัน เดินมาหอบแหบแหบ
อันนี้วิว บนดาดฟ้ารีสอร์ทนะครับเพิ่งรู้ว่าเขาให้ขึ้นมาถ่ายรูปได้ ก่อนกลับก็เลยมาดูเห็นหมดเลยครับสวย โอเคครับทริปที่พัก The Hills at Khao Kho นะครับก็ คงต้องจบแค่นี้แล้วครับแล้วผมจะกลับแล้ว ผมจะไป ดู ลานกังหันลมต่อนะครับ ก็คืออยาก แนะนำว่าที่นี่สวยมากครับแล้วก็ คุณยายเจ้าของบริการดีมาก ประทับใจมากครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลอง search ดูในFacebook นะครับพิมพ์ว่าที่พักเขาค้อแล้วก็ มันจะขึ้นว่า at the hill นะครับ แล้วก็ลองติดต่อมาดูนะครับคือประทับใจมากครับทริปนี้ที่พัก ประทับใจครับ โอเคครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ